วิชา งานเครื่องล่างและส่งกำลังยานยนต์ เมื่อเรียนจบวิชานี้ ผู้เรียนสามารถปฏิบัติงาน ตั้งศูนย์ล้อรถยนต์ ได้อย่างถูกต้องตามมาตรฐาน เพื่อให้การบังคับเลี้ยวและการสึกหรอยางเป็นไปอย่างเหมาะสม ปฏิบัติงาน เปลี่ยนยางรถยนต์ และถ่วงล้อรถยนต์ได้อย่างถูกวิธี เพื่อปรับสมดุลไปยางรถยนต์ ทั้งแบบแทงใยไหม และแบบสตรีมได้ เจียนจานเบรก เพิ่มประสิทธิภาพของระบบห้ามล้อ ตรวจสอบและบำรุงรักษาระบบเกียร์ออโต้ตามขั้นตอนมาตรฐานได้ปฏิบัติงานถอด ประกอบ และปรับตั้งชิ้นส่วนเกียร์ออโต้ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย วิเคราะห์และแก้ไขข้อขัดข้องเบื้องต้นของเกียร์ออโต้ได้ วิชา งานเขียนแบบชิ้นส่วนเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ เมื่อเรียนจบวิชานี้ ผู้เรียนสามารถเข้าใจหลักการและมาตรฐานงานเขียนแบบเครื่องกลได้อย่างถูกต้อง ใช้โปรแกรมเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์สร้างภาพ สอง มิติ และ สาม มิติ ของชิ้นส่วนเครื่องกลได้ ปรับแก้และจัดทำแบบงานเครื่องกลที่มีความถูกต้องตามหลักวิศวกรรม ประยุกต์ใช้ความรู้ด้านงานเขียนแบบ เพื่อสนับสนุนงานด้านการออกแบบผลิต และซ่อมบำรุงเครื่องกลได้